สวัสดีค่ะ คิวนี้จะเป็นการพยากรณ์ในช่วงที่ดาวพระราหูจะมีการย้ายราศี สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวราหูเป็นลักษณะของดาวธาตุลมนะคะ แล้วก็จะมีการยกออกจากภพเรือนอริของท่าน มาสู่ภพเรือนปุตตะ ราหูตำแหน่งนี้เรียกว่าราหูจำศีล แล้วตอนนี้ก็เรียกว่าเกิดปรากฏการณ์ราหูถีบเกิดขึ้น เพราะนั้นต้องระมัดระวังปัญหาที่จะทิ้งทวนทิ้งท้ายไว้ ดาวราหูเป็นลักษณะของความผันผวนรุนแรงต่างๆค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ หลังจากที่ดาวพระราหูย้ายแล้วก็ยกมาเจอกับดาวตั้งรับในเรือนชะตาท่าน คลิปนี้เราจะมาบอกกันว่าท่านจะต้องระวังเรื่องใดแล้วก็ตั้งรับในเรื่องใดบ้างสำหรับท่านที่ผูกลัคนาไว้แล้วค่ะ ลักษณะของดาวราหูมักจะเป็นลักษณะของความกล้าต่างๆ หรือว่าเกี่ยวข้องกับความเครียดก็ได้ เกี่ยวข้องกับความรุนแรงบางอย่างก็ได้ เนื่องจากราหูเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะ และราหูเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของท่าน ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมจะมีการยกมาสู่ภพเรือนปุตตะ พันธุปุตตะหมายถึงเจ้าชะตานั้นอาจจะมีเรื่องของการคิดลงทุนอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่ๆ ท่านที่มีการทำงานอยู่แล้วนะคะ อาจมีการขยายต่อยอดงาน หรือว่ามีการต่อเติมรีโนเวทในเรื่องของสถานที่ทำงาน มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของบริวารที่จะเข้ามาร่วมงานด้วยค่ะบางท่านก็มีเกณฑ์ว่าการลงทุนต่างๆ มักจะมีบุตรหลานเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือมีเกณฑ์ที่มีไอเดียใหม่ๆ ในเรื่องของการลงทุนร่วมกับคนในบ้าน หรือใช้สถานที่ทำงานเป็นบ้านเรือน ในเรื่องของการที่จะต่อยอดขยาย มีเกณฑ์กับการลงทุนเกี่ยวกับบ้าน รถยนต์ ที่ดิน ยวดยานพาหนะต่างๆนะคะ และราหูตำแหน่งนี้เขาเล็งกับบ้านของคู่ศัตรูนะคะ เล็งกับภพเรือนลาภะก็ไม่ได้ถือว่าเป็นจุดที่เป็นทุสถานภพเพียงแต่ต้องระวังเพราะว่าพอราหูเขาเล็งกับบ้านของคู่ศัตรู เรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ ในการแบ่งจัดสรรปันส่วนก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุน ราหูเป็นลักษณะของความลุ่มหลงมัวเมา ความใจกล้าต่างๆค่ะ ส่วนนี้ท่านก็ต้องดูว่าเวลาที่มีการทำพันธสัญญาทำเอกสารอะไรต่างๆ ก็ต้องระวังเรื่องของความผิดพลาดกันด้วย เวลาที่ทำงานไปแล้วบางครั้งก่อนจะทำงานจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ท่านอาจจะพูดคุยกันถึงโปรเจกต์นั้นชัดเจนแล้ว แต่ว่าพอเวลาที่ทำงานไปจริงๆ เกิดเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ จะมีการผิดใจกันได้เกิดขึ้นนะคะ เมื่อดาวราหูยกมาอยู่ในภพเรือนนี้อีกหนึ่งปีครึ่งค่ะ และเรามาดูกันสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีการผูกลัคนาแล้ว มีตำแหน่งดาวตั้งรับคือดาวอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชในพื้นดวงชะตาเดิมของท่านนะคะ ถือว่าท่านเป็นคนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการงานค่ะ เป็นคนที่มักทำอะไรเกี่ยวข้องกับเด็กกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือการงานเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในลักษณะของการทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ เจ้าชะตามักชอบในเรื่องของการลงทุนเพิ่ม การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่างๆ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะทำได้ดีนะคะ สำหรับคนที่มีพื้นดวงชะตาอยู่ในภพเรือนนี้ค่ะ ทีนี้พอดาวพระราหูเขายกมากลุ่มร่วม ก็เป็นจุดที่จะส่งเสริมเรื่องของการลงทุนได้โดดเด่นยิ่งขึ้นในเรื่องของการงานค่ะ การงานมีเกณฑ์ของการประสบความสำเร็จได้อย่างดีสำหรับดาวราหูซึ่งมาเจอกับดาวอาทิตย์ในจุดนี้ จะพลิกผันดวงชะตาทำให้ท่านนั้นมีเรื่องของการได้รับเงินทองจากทรัพย์ใหญ่ค่ะ หรือว่ามีเกณฑ์กับการสร้างสินทรัพย์ใหญ่ มีเกณฑ์ในการซื้อหาที่อยู่เพิ่ม ซื้อที่ดินหรือว่าจะซื้อรถซื้อยวดยานพาหนะต่างๆเพิ่มเติมค่ะ มีเกณฑ์บริวารเข้ามาร่วมทำงานแล้วก็สามารถที่จะทำให้ประสบผลสำเร็จได้ดีหลังจากนี้ไปอีกหนึ่งปีครึ่งนะคะ แต่ดาวคู่นี้นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์เขาก็เป็นดาวคู่เสื่อมด้วย เพราะนั้นก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าพฤหัสเขายังคงอยู่ในภพเรือนอริไปจนถึงวันที่ ประมาณช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดิฉันประมาณจำวันที่ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันคลิปหน้าค่ะ ทีนี้ตั้งแต่ระยะนี้จนถึงช่วงเมษายนปีหน้า สิ่งที่ยังคงต้องเจอก็คือการเปลี่ยนบริวารหน้าใหม่ การที่จะต้องเสริมทักษะเพิ่มเติมให้กับบริวารของท่านค่ะ แต่เชื่อว่าในจุดนี้เป็นจุดที่ท่านจะเริ่มต้นแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น เพราะหลังเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาว พระพฤหัสบดีนะคะ จะยกมาสู่ภพเรือนปัตตนิของท่าน เล็งลัคนาเลยค่ะ ลักษณะแบบนี้แล้วราหูมาอยู่ในภพปุตตะหลังเมษายนปี หกสิบเจ็ด ไปแล้วดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากๆค่ะ จะพบเจอคู่ค้าหุ้นส่วนที่ดี จะพบเจอคู่ครองคนรักหรือว่าเพศตรงข้าม มักจะมีการลงทุนร่วมแล้วก็ส่งเสริมกันในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะ ทีนี้ต้องบอกว่าในช่วง ระหว่างนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือท่านอาจจะมีการนำสินทรัพย์ต่างๆไปแปลสภาพเป็นทุนค่ะ ไปแปลเป็นเงินสด แล้วก็นำเงินสดส่วนนั้นมาต่อยอดการเงินของท่านได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะว่าในรอบปีนั้น ดาวที่โคจรเข้ามาสมมุติดาวราหูของท่านในรอบปีนั้นได้ตำแหน่งกาลกินีจร ความยากของสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะไม่ได้ประสบความสำเร็จง่ายๆเหมือนคนอื่นเขานะคะ จะมีความยากยิ่งขึ้น เพียงแต่สุดท้ายแล้วท่านก็จะพบเจอทางออกที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ แต่ไม่ว่าดวงดาวจะพบเจอกับดาวดวงใดก็ตาม ขอให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง เพราะว่าพฤหัสก็ยังคงอยู่ในทุสถานภพ ถึงแม้จะได้ตำแหน่งราชาโชคก็ตาม เป็นลักษณะของการได้มาแล้วต้องเสียไปนั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวจันทร์ตั้งรับอยู่ในภพเรือนนี้ ดาวจันทร์ครองมาตรฐานดาวเป็นเทวีโชคนะคะ ในพื้นดวงชะตาเดิมเจ้าชะตามักมีผู้ใหญ่มาคอยช่วยเหลือทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชาย บริวารบุตรหลานมักให้การสนับสนุนส่งเสริมตัวท่าน ถือว่าทำบุญเรื่องของบริวารมาดีนะคะ และท่านจะสามารถเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ดีค่ะ เป็นคนที่มีบุคลิกสดใสร่าเริง เป็นคนที่มีความอ่อนโยน ใครเห็นใครก็จะรักจะชอบท่านนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ของความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนสูงด้วยค่ะ พื้นดวงชะตาเดิมของท่าน ท่านจะเป็นคนที่ สามารถประสบความสำเร็จ แล้วก็มีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มักจะได้อยู่เสมอแล้วก็เรื่อยๆนั่นเองนะคะ ทีนี้พอราหูเขายกมาเขามาเจอกัน ดาวคู่นี้ถือว่าเกิดเป็นคราสในดวงชะตา ราหูอมจันทร์ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความใจใหญ่ ความกล้าตามกำลังของดาวราหู ความกล้าในเรื่องของการลงทุน การไปรับผิดชอบชีวิตของบริวารนะคะ การไปช่วยเหลือใครบางครั้งอาจจะก่อเกิดในจุดที่ตัวท่านไม่พร้อมแล้วเป็นหนี้เป็นสินเกิดขึ้นได้ค่ะแต่ในความหมายด้านนี้นะคะ เราค่อนไปในทิศทางที่ดีค่ะ เพราะว่าจะเป็นลักษณะของผลประโยชน์ต่างตอบแทนที่ท่านเข้าไปดูแลเขาแล้วเขาจะตอบแทนกลับมา ในลักษณะของการให้ประโยชน์ต่อตัวท่านด้วยค่ะ เป็นการที่ให้เขาไปแล้วเราก็ได้รับกลับมานะคะ เชื่อว่าเวลาที่ดาวให้คุณต่อดวงชะตาลักษณะแบบนี้ ท่านจะมีผลประโยชน์แลกเปลี่ยนอยู่ตลอดค่ะ แล้วก็ท่านมีเกณฑ์ว่าถึงแม้จะมีบริวารบางคนที่ดื้อบ้างนะคะก็จะเป็นผลดีกับท่านในเรื่องของการทำงานนั่นเองค่ะ เพราะว่าท่านจะสามารถปรับเปลี่ยนทุกอย่างได้ด้วยตัวของท่านเอง ถือว่าเป็นนักแก้ปัญหาในช่วงระยะนี้เลยแหละค่ะ แต่ระวังในจุดที่จะก่อเกิดหนี้สินได้ในเรื่องของการลงทุนเพิ่ม ในเรื่องของความใจใหญ่ใจกล้าต่างๆนะคะ ในเรื่องของการทำอะไรโดยที่ไม่ได้ดูพื้นฐานดวงชะตาของท่านไม่ได้ดูว่า การบริหารต่างๆเนี่ยท่านสามารถมีจุดที่รับได้แค่ไหนค่ะ เพราะนั้นต้องย้อนกลับมาดูในแต่ละรายบุคคล เพราะว่าดาวตั้งรับแต่ละท่านก็จะมีความแตกต่างกันออกไป มีต่างกันแน่นอนนะคะสำหรับทุกๆคนค่ะหนึ่งราศีมี สามสิบ องศา เพราะฉะนั้นท่านไปอยู่ในมุมใดของราศีนั้นเราก็ไม่อาจทราบได้ ก็จะมีความเบี่ยงของทิศทางดวงดาวที่จะมีจุดที่เข้ามาขัดขวางแล้วก็ส่งเสริมต่างกันค่ะ ตามแต่ละบุคคล ทีนี้ถ้าท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวอังคารตั้งรับในภพเรือนนี้ค่ะ อังคารได้ตำแหน่งจุลจักร จุลจักรอาจจะเป็นเรื่องที่เหนื่อยหน่อยค่ะ เรื่องของบริวารบุตรหลานต้องบอกว่าใครที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวอังคารอยู่พื้นดวงชะตาเดิมถ้าเชื่อเรื่องของภพชาตินะคะ ท่านเคยทำอะไรที่ไม่ดีผูกวิบากกรรมในเรื่องของบริวารมาก่อน หรือบางท่านก็มีเกณฑ์มีบุตรยาก มีเกณฑ์ที่จะสร้างงานใหม่ยาก หรือว่าเป็นคนที่เรียนรู้อะไรเข้าใจยาก ลักษณะแบบนี้เป็นคนที่มีความใจร้อน หุนหันพลันแล่นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของ บริวารบุตรหลานมักจะป่วย ใครที่อยู่แวดล้อมตัวท่านมักจะก่อเกิดปัญหาให้ท่านต้องมาปวดหัวนั่นเองค่ะและดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนตนุลักษ์ของท่านด้วย ตนุลักษ์ปุตตะ เจ้าชะตามักมองโลกในแง่ดี มีความสดใส มีความกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งดีนะคะ แต่ทีนี้พอดาวอังคารเขาเป็นเจ้าเรือนอริด้วยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของสิ่งต่างๆที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของบริวารบุตรหลานในพื้นดวงชะตาเดิมค่ะ และเมื่อดาวราหูเขายกมาในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ ราหูมาเจอกับดาวอังคารเกิดเป็นดาวคู่ธาตุก็ส่งเสริมกันได้ดีนะคะ เพราะนั้นท่านมีเกณฑ์ที่จะพบเจอบริวารที่เข้ามาร่วมแก้ไขปัญหา เข้ามาร่วม ทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องการลงทุน ถือว่าเป็นเกณฑ์ชะตาที่ดีนะคะ ที่ดาวสองดวงนี้โคจรมาเจอกันค่ะ ท่านจะเจอบริวารบางคนที่ส่งเสริมแล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำงานต่างๆได้ดีค่ะ ส่งผลให้เจ้าชะตามีเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้ในเรื่องของการงานค่ะ และมีเกณฑ์ที่จะมีเพื่อนเป็นเด็กด้วย เจ้าชะตาเป็นคนที่มีความสดใสร่าเริง เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ ทีนี้ค่ะ เรามาดูสำหรับท่านที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวพระพุธตั้งรับในภพเรือนนี้พุธมาอยู่ในบ้านของดาวพฤหัส ถ้าดูความสัมพันธ์ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อผูกลัคนาแล้วต้องดูว่าพฤหัสไปอยู่ในตำแหน่งใดค่ะ เพราะว่าดาวพระพุธของท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ มรณะปุตตะ หมายถึงอะไรอยู่ในบ้านดาวพฤหัส เจ้าชะตามักมีเรื่องของการเดินทาง การเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเสมอค่ะ มักชอบอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้าย การได้ไปเรียนรู้อะไร เพิ่มเติม การอยู่ที่เดิมๆ เจ้าชะตามักจะไม่ถูกโฉลกกันนะคะ ทีนี้พุธก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วย ลาภะปุตตะนะคะ ตำแหน่งนี้พุธได้ตำแหน่งประเกษตร แล้วก็นิดอยู่ตรงข้ามบ้านของเขา ก็แสดงว่า ลาภผลผลประโยชน์ต่างๆที่ได้มามักประกอบด้วยบริวารที่เข้ามาส่งเสริม บางท่านจะมีบุตรหลานเข้ามาส่งเสริม แต่เป็นลักษณะของผลประโยชน์ต่างตอบแทนได้มาต้องจ่ายไปแบ่งครึ่งออกไปลักษณะแบบนี้ค่ะ เนื่องจากดวงดาวค่อนข้างอ่อนกำลังนั่นเองค่ะ ดวงดาวในแต่ละดวงในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะ จะไม่ได้มีทั้งด้านเสียทั้งหมดหรือว่าด้านที่ดีทั้งหมด เพราะนั้นก็พิจารณาแล้วเอาไปแยกแยะใช้ตามแต่ความเข้าใจของแต่ละบุคคลตามแต่สถานการณ์ที่เจอแต่ละบุคคลไปค่ะ ทีนี้พอพุธเขามาเจอราหูเขาเกิดเป็นดาวคู่ศัตรูเกิดขึ้นค่ะ ก็จุดนี้ต้องบอกว่าเมื่อพุธกุมร่วมราหูระวังเรื่องของคนที่คิดไม่ซื่อในเรื่องการงานระวังบริวารบางคนจะหลอกลวงในเรื่องของการลงทุน เรื่องของระบบโซเชียลออนไลน์ต่างๆ มีคนเข้ามาเสนอโปรเจกต์ใหญ่ให้กับท่าน แล้วก็เป็นแค่โปรเจกต์ในวิมานในอากาศไม่ได้เกิดขึ้นจริง อาจจะสูญเสียการเงินส่วนนี้ไปได้นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าช่วงระยะที่ดาวพุธเขากุมร่วมราหูไปอีกหนึ่งปีครึ่งค่ะ มักจะเจอคนที่ชอบกัดข้างหลังนะคะ แล้วก็แว้งกัดข้างหลังไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงกับท่านนั่นเองค่ะ ต้องระมัดระวังในจุดนี้กันด้วยนะคะ แต่ก็มีเกณฑ์ของการลงทุนแบบลงทุนร่วม แล้วก็ลงทุนแบบว่าอาจจะมีบริวารเข้ามาร่วมมาเป็นหุ้นส่วนมาเป็น partner แล้วก็จัดสรรปันส่วนแบ่งให้เข้าไปบางส่วนท่านก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง เขาก็ได้ผลประโยชน์ต่างตอบแทนไปลักษณะแบบนี้ค่ะ และสำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวพฤหัสตั้งรับอยู่ในภพเรือนปุตตะ พฤหัสได้มาตรฐานดาวที่เรียกว่าเกษตราธิบดีในพื้นดวงชะตาเดิม เจ้าชะตามักประสบความสำเร็จค่ะ มีบุตรหลานดี มีบริวารเยอะ มีบริวารบุตรหลานที่มีความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาได้ การลงทุนใหม่ๆ การเรียนรู้ใหม่ๆ เจ้าชะตามักจะได้ใช้ความรู้ความสามารถได้ถูกทางค่ะ แล้วก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้โดยตัวเองแล้วก็โดยบริวารของตัวท่านเองค่ะ การเงินถือว่าเฟื่องฟูมีการต่อยอดเงินไปลงทุนตรงนั้นตรงนี้แล้วประสบความสำเร็จสำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนนี้นะคะ แต่พอดาวพระราหูเขายกมาเขาเกิดเป็นดาวคู่โลกคู่ธรรม ราหูในภพเรือนนี้ถือว่าเป็นราหูจำศีลค่อนข้างสงบกว่าราหูที่ไปอยู่ในภพเรือนอื่น เวลาทำผิดหรือว่าเวลาที่มีอะไรมาทำให้ตัวท่านนั้นเดินผิดทางมักจะมีสิ่งที่มาเตือน หรืออาจจะเจอบริวารเข้ามาคอยช่วยเหลือชักนำไปให้พบเจอกับทิศทางที่สมควรที่จะเดินไปนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นจุดที่ราหูมีการถูกชักนำจากกำลังของดาวพฤหัสนั่นเองค่ะ พฤหัสหมายถึงความรู้ความดีงามความสามารถต่างๆ เพราะนั้นท่านจะพบเจอช่องทางของการทำอะไรได้ดีนั่นเองค่ะ พอเขามากุมร่วมกันเขาเป็นดาวที่จะดีก็ดีไม่สุดจะแย่ก็แย่ไม่สุด เพราะนั้นจุดนี้ต้องเอาไปใช้ในการปรับเปลี่ยนชีวิตนะคะ พฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ พฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระก็คือการเงิน การลงทุนมักมีเรื่องของการนำเงินไปลงทุนเพิ่ม การนำเงินไปทำอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือว่าการที่ท่านดูแลบริวารต่างๆ เขามักจะส่งเสริมให้ผลประโยชน์กลับมากับตัวท่านค่ะ มีเกณฑ์ว่าคนในบ้านจะร่วมส่งเสริมสนับสนุนท่าน หรือว่ามีเกณฑ์ว่าอาจจะมีการใช้ที่บ้านเป็นสถานที่ทำงานต่างๆเหล่านี้ค่ะ ถ้าลดความใจใหญ่ลดเรื่องของความใจร้อนของท่าน หรือว่าความเครียดมากเกินไป เอากำลังของดาวพฤหัสเข้ามา ถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่ดีในเรื่องของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตนั่นเองค่ะ ทีนี้ท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวพระศุกร์ตั้งรับในภพเรือนนี้ ต้องบอกว่าดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดค่ะในภพเรือนนี้ ศุกร์เป็นเจ้าเรือนคู่ครองของท่าน ปัตตนิปุตตะ แสดงว่าได้คู่เด็กนะคะ หรือว่าได้คู่ที่มีความสดใสร่าเริง เป็นคนที่มีทัศนคติด้านดีนะคะ แต่ทีนี้ศุกร์เขาก็เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วย วินาศปุตตะ ก็แสดงว่าในเรื่องของบริวารบุตรหลาน เรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะในพื้นดวงชะตาเดิมเป็นคนที่เวลามีลูกมีด้วยความไม่พร้อม หรือว่าอาจจะมีการแต่งงานแบบข้ามศาสนา แต่งงานกับชาวต่างชาติต่างๆเหล่านี้จะถือว่าดีนะคะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนบริวารเรื่อยๆ ทำงานแบบเป็นโปรเจกต์เล็กๆ แล้วก็ย้ายไปต่างที่นะคะ เพราะว่าดวงดาวได้ตำแหน่งมหาอุด คือถือว่าเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องลักษณะต่างๆเหล่านี้ค่ะทีนี้พอดาวพระราหูเขายกมาเขากุมร่วมกัน เขาเกิดเป็นดาวคู่ลุ่มหลงทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นคือความลุ่มหลงมัวเมากับความเสียหายก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วย เพราะนั้นระมัดระวังในเรื่องความใจกล้ากับการลงทุน การสนุกมากเกินไป ช่วงที่ดาวราหูกุมร่วมศุกร์นะคะ เจ้าชะตามักจะมีเรื่องของการสัมมาเลเทเมา การอยากใช้ชีวิตแบบใหม่ๆ การอยากไปสู่สังคมใหม่ๆ การไปลิ้มลองอะไรที่อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอบายมุขได้ เพราะนั้นจุดตรงนี้ต้องเป็นจุดที่ท่านนั้นจะต้องระมัดระวังค่ะ แต่ในด้านดีมีเกณฑ์ว่าจะมีคู่ค้าหุ้นส่วนเข้ามาส่งเสริม เข้ามาร่วมลงทุนอะไรด้วย เพียงแต่ต้องระมัดระวังในจุดที่เป็นเรื่องของพันธสัญญาผลประโยชน์เอกสารต่างๆค่ะ เพราะว่าเขาก็ยังเล็งกับตำแหน่งดาวคู่ศัตรู ตำแหน่งบ้านของคู่ศัตรูอยู่นะคะ คือตำแหน่งบ้านของพระพุธค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าท่านรู้ว่าจุดที่ต้องระวังคือเขาเป็นดาวลุ่มหลงมัวเมา กับความสุขมากเกินไป อะไรที่ alert มากเกินไป ดึงกลับมาค่ะ ใช้สติปัญญาดึงกลับมานะคะ ทีนี้ท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวพระเสาร์ตั้งรับอยู่ในภพเรือนนี้ พื้นดวงชะตาเดิม สหัชชะปุตตะ เจ้าชะตามักมีเพื่อนดีค่ะ มีเพื่อนที่เป็นลักษณะของเด็กๆ หรือว่ามีเพื่อนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าก็ได้ แต่บุคลิกอาจจะมีความสดใสร่าเริงเป็นเด็ก คบคนที่ต่างชั้นกันลักษณะแบบนี้ เพื่อนฝูงมักส่งเสริมเจ้าชะตานำพาให้ได้พบเจออะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ หรือเกณฑ์ของการลงทุนต่างๆ มักได้ชักนำจากเพื่อนฝูง การเดินทางของท่านถือว่าจะเป็นจุดที่ท่านจะสนุกกับสิ่งเหล่านี้นะคะ แล้วก็ได้พบเจอกับช่องทางต่างๆ ที่เป็นทางที่ท่านชอบลักษณะแบบนี้ค่ะ ดาวเสาร์ไม่ได้ตำแหน่งอะไรในภพเรือนนี้นะคะ แต่ก็ถือว่าท่านเป็นคนที่อดทนกับเรื่องของบริวารบุตรหลานได้ดี เรื่องของเพื่อนฝูงต่างๆ ท่านเป็นคนที่มีทักษะในการสื่อสาร แล้วก็ใช้เรื่องความอดทนได้ดีนั่นเองค่ะ ทีนี้พอราหูเขายกมากุมร่วมกันต้องบอกว่าเกิดเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ มีเกณฑ์จะได้จับงานใหญ่ มีเกณฑ์จะได้ลงทุนโปรเจกต์ใหญ่ค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอเพื่อนที่เป็นคนมีฐานะ เป็นคนที่อาจจะมีชื่อเสียงเงินทองมีลาภยศต่างๆ มีเกณฑ์ได้พบพ่อค้าแม่ค้านะคะที่รายใหญ่แล้วก็มีการชักนำร่วมกันลงทุนต่างๆ จุดนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่จะพลิกผันดวงชะตาท่านให้เกิดเป็นร่ำรวยได้เลยค่ะ ถึงแม้ในช่วงระยะแรกนะคะ จนถึงเดือนเมษายน เพราะว่าพฤหัสเขามาอยู่ภพอริ อาจจะเจอปัญหาบ้างเป็นจุดของการเริ่มต้น อาจจะเจอปัญหากับบริวารต่างๆ ปัญหาการเรียนรู้เริ่มงานอะไรใหม่ แล้วก็เจอปัญหาแล้วก็ไปเจอสิ่งใหม่ลักษณะเหล่านี้ แต่สุดท้ายแล้วท่านจะพบเจอความสำเร็จที่ดี มีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ค้าหุ้นส่วนที่เปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตของท่านนั่นเองค่ะ และสำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีราหูตั้งรับในภพเรือนนี้ ต้องบอกว่าในพื้นดวงชะตาเดิม เจ้าชะตามักจะเป็นคนที่ มีเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับบ้าน หรือว่าบางคนก็อาจจะเป็นนายหน้าค้าขายอสังหา หรือว่าซื้อขายรถยนต์ซื้อขายยวดยานพาหนะต่างๆเหล่านี้นะคะ หรือบางท่านก็อาจจะใช้บ้านเป็นสถานที่ทำงาน มีเกณฑ์กับคนในครอบครัวที่ส่งเสริมนะคะ มีเกณฑ์ที่บริวารของท่าน ท่านอาจจะต้องดูแลเขาในระยะแรก แล้วก็ในระยะที่เขาสามารถที่จะให้ผลกลับมา ก็เขาก็จะกลับดูแลท่านในลักษณะแบบนี้ค่ะ ถือว่าเป็นจุดที่ดีในดวงชะตานะคะ แต่ว่าพอเขามาอยู่ตรงข้ามบ้านของดาวพระพุธนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับสัญญาเอกสารต่างๆ ความผิดพลาดต่างๆ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ ท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวพระเกตตั้งรับในภพเรือนนี้ค่ะ ดาวเกตอยู่ในภพปุตตะต้องบอกว่าบริวารบุตรหลานค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าเกตมาอยู่ในบ้านของดาวพฤหัส บริวารบุตรหลานส่งเสริมค่ะ ถือว่าท่านทำบุญมาดีในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็มักมีเกณฑ์ชะตาที่ดีในเรื่องของการเงินการทองด้วยค่ะ และเพื่อให้แม่นยำยิ่งขึ้นไปดูดาวพฤหัสเดิมหลังจากผูกลัคนาว่าได้ตำแหน่งใดในภพเรือนใดจะเห็นความสัมพันธ์ชัดเจนขึ้นนะคะ แต่ต้องบอกว่าท่านเป็นคนที่ตื่นเต้น เป็นคนที่ alert กับเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มักได้พบเจอสิ่งที่เหนือจากความคาดหมาย ซึ่งเป็นด้านดีนะคะ ในเรื่องของเจ้าชะตา แต่ในทิศทางตรงกันข้าม ดาวเกตกระตุ้นในลักษณะนี้ก็จะมีความว้าวุ่นใจ มีความสับสน มีความมึนงง มีความเครียดในบางครั้งในเรื่องของบริวารในเรื่องของบุตรหลาน เพราะว่าดาวเกตกระตุ้นอยู่ในภพเรือนนี้นั่นเองค่ะ พอราหูเขายกมา เขากุมร่วมกัน เขาเกิดเป็นดาวยงยศนะคะ ต้องบอกว่าดีมากๆในจุดที่ท่านจะมีเรื่องของการทำอะไรเป็นงานชิ้นใหญ่เกิดขึ้น มีการลงทุนเพิ่ม จะได้ซื้อบ้านเพิ่ม จะได้มีการสร้างสินทรัพย์ใหม่ค่ะ หรือว่ามีการแปลสภาพสินทรัพย์เป็นทุนนะคะ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกดวงชะตาเปลี่ยนจริงๆค่ะอดทนอีกนิดจนผ่านพ้นช่วงเมษายนปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มองว่าท่านอาจจะต้องเจอกับปัญหาเยอะหน่อยเข้ามา ต้องเคลียร์ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อาจจะทำให้วาวุ่นใจ อาจจะเกิดความเครียดหมุนเงินไม่ทันบ้างอะไรบ้าง ลักษณะต่างๆเหล่านี้ แต่หลังจากที่พฤหัสยกมานะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่ราหูเขายังคงอยู่ในภพเรือนปุตตะ เพราะว่าราหูอยู่ไปหนึ่งปีครึ่งก็ถือว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจออะไรที่เหนือจากความคาดหมาย บางคนก็จากพื้นดวงชะตาเดิมอาจจะได้เจอคู่ปุบปับแล้วก็พลิกผันดวงชะตาไปในด้านดีอีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยเพราะว่าราหูมาอยู่ในบ้านของดาวพฤหัสทำผิดแล้วมักจะโดนลงโทษนะคะ อยู่ในเส้นของศีลห้าในเส้นของศีลธรรมเข้าไว้ค่ะ สิ่งต่างๆเวลาที่ทำท่านจะได้รู้ว่าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว ถึงแม้จะเกิดเรื่องไม่ดีแสดงว่าเรามีวิบากกรรมมากกว่าคนอื่นเขาอดทนยอมรับแล้วทำให้ดีที่สุดนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวท่านเลยล่ะค่ะ และเชื่อว่าจุดนี้นะคะ จะเป็นจุดจุดที่พลิกผันดวงชะตาของท่าน ให้มีการทำอะไรใหม่ๆ ให้มีการสร้างสินทรัพย์ใหญ่ๆ ชิ้น ชิ้นใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งใหม่ เป็นสิ่งที่ท่านอยากได้มานานละ เป็นสิ่งที่ถูกใจ เป็นสิ่งที่ทำแล้วท่านรู้สึกว่าชีวิตนี้เกิดมาแล้วคุ้มค่าประมาณอย่างนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นจุดที่ดีสำหรับท่านค่ะ และท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวมฤตยูตั้งรับในภพเรือนปุตตะค่ะ ต้องบอกว่ามฤตยูเป็นดาวที่ผันผวน เป็นดาวที่ค่อนข้างเอ่อ เอ่อเรียกว่าไม่มีเรื่องราวมาแปลสภาพไปในเรื่องดีมากก็ได้นะคะ หรือว่า ร้ายมากก็ได้ลักษณะเหล่านี้ เพราะนั้นมีความผันผวนในเรื่องของบริวารบุตรหลาน บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของบริวารบุตรหลานโยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศอยู่คนละที่คนละถิ่นแล้วได้ดิบได้ดีแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ส่วนบางคนก็มีเกณฑ์ที่บริวารดื้อไปเลย บุตรหลานของท่านแบบดื้อไปเลยลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ทีนี้พอราหูเขายกมากลุ่มร่วม เขาก็จะผันผวนแปรปรวนแต่มีเกณฑ์ดีนะคะในการที่จะสร้างสินทรัพย์ใหม่ มีเกณฑ์กับการลงทุนเพิ่ม คนในครอบครัวมาร่วมหุ้นร่วมลงทุนด้วย ในลักษณะของงานกงสีก็ได้ มีการพูดคุยอันดีกัน แล้วก็มีการที่จะทำอะไรร่วมกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นพอเล็งกับบ้านดาวพระพุธ อย่าไปมีปัญหากับคนในครอบครัว เรื่องผลประโยชน์ต่างๆ พยายามทำแบบตรงไปตรงมานะคะ เพราะว่าเขาเป็นดาวคู่ศัตรูในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของเอกสาร เรื่องของการสื่อสารต่างๆ ทำให้ถูกต้องแล้วทุกสิ่งอย่างจะกลับผลมาในด้านดีค่ะ ทีนี้ในด้านร้ายนะคะ อาจจะมีเรื่องของการได้ยินได้รับฟังเรื่องของการสูญเสีย ญาติพี่น้องบุตรหลานก็ได้ หรือว่าบริวารของท่านบางคน หรือว่าอาจจะมีการใส่ไฟใส่ความต่างๆ ในเรื่องของคำพูดคำจาที่ไม่ดีต่อกันเกิดขึ้นได้ส่งผลต่อความเครียดของท่านนั่นเองค่ะ ค่ะ จบกันไปสำหรับคำพยากรณ์ในช่วงที่ดาวราหูย้ายนะคะ หากไม่อยากพลาดกับทุกคลิปพิเศษแบบนี้กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถูกใจคลิปนี้ฝากกดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์จะขอบพระคุณมากๆเลยละค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ขอให้บุญรักษานะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ สวัสดีค่ะ